เพื่อนๆ ใครมีปัญหาแบบนี้บ้างทุกคน เราเปิดร้านผัดไทยและหอยทอดใช่ไหมคะ เวลาเราจะทอดหอยเนี่ย ถ้าเราได้หอยที่เป็นสดๆมาเนี่ย เราทอดหอยมันจะอร่อยมากกว่าหอยที่เขาลวก แล้วก็ทำสุกมาแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเก็บรักษาหอยสดๆแบบนี้ทำยังไงให้ได้นานที่สุดแล้วก็คือตัวของหอยแมงภู่จะไม่เล็กและก็ลีบลงนะคะ ทุกคน ขั้นแรกเลยเราก็ล้างหอยแมงภู่เนี่ยให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยให้สะอาด เอาเศษเปลือก เศษที่มันเป็นสีน้ำตาลออกให้หมด ล้างให้ไม่มีสีของน้ำหอยแมงภู่ที่เป็นสีแดงๆเลยค่ะ ให้ล้างออกให้หมดเลยนะคะ เมื่อสะอาดแล้วเราก็นะคะ เราก็หาถุงแกงนะคะ เห็นไหมเมื่อสะอาดแล้วเห็นไหมคะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็หาถุงแกงที่เราใส่แกงเนี่ยนะคะนำมาใส่หอยแมงภู่ที่เราล้างแล้วนะ แล้วก็มัดให้แน่นๆเลยเหมือนที่เราขายแกงนะคะ ทุกคน ใส่น้ำให้ท่วมหอยเลยนะคะ เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปแช่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราแช่เสร็จเราจะเอาหอยมาใช้ใช่ไหมคะ เราก็มาดูเห็นมันจะเป็นน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งมันจะแข็งเป๊กเลยทุกคนดูซิเวลาแกะออกมานะคะ มันจะแข็งมากเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปแช่น้ำก่อน เพื่อที่จะให้มันละลายน้ำแข็งนะทุกคน แช่ประมาณ 10 นาทีก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วเนาะ แล้วหลังนั้นเราก็มาล้างเห็นไหมคะ หอยยังสดอยู่เลยนี่ประมาณ 7 วันแล้วนะทุกคน 7 วันนะคะ โอเค ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆยังประสบปัญหาอยู่ ร้านผัดไทยหอยทอดเลียจานจ้า